สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ Sakana San มาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะครับ วันนี้จะมาปลูกไม้ชื้นกันนะฮะ วันนี้อยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกท่านท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับ พวก Jewel Orchid นะครับ นั่นก็คือพวกนี้นะครับ พวกไม้ชื้นนะครับ อันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลูกนะครับ วิธีการเก็บ ส่วนมากเนี่ยเวลาเราซื้อไม้มานะ ยังไม่ได้ลงตู้เทอราเรียมอะไรอย่างนี้นะครับ วิธีเลี้ยงง่ายๆที่สุดเลยนะครับ ก็คือเลี้ยงไว้ในแก้ว ที่มี ฝาปิด แก้วน้ำแก้วชาไข่มุกนั่นแหละ เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเจาะรูตรงนี้นะฮะ แล้วเขาก็จะชื้นแล้วเราก็เลี้ยงเขา ไว้ในบ้านนะครับ แดดลำไรลำไรก็พอเพราะว่าพวกไม้ชื้นพวกนี้เขาไม่ได้เป็นไม้ที่ต้องการแสงเยอะแยะอะไรนะครับ ชอบอากาศชื้นๆเย็นๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาสาธิต การปลูก Jewel Orchid ให้ดูกันเลยนะครับ อันนี้ เวลาเราได้ไม้มานะครับ อันนี้คือเริ่มโทรมๆแล้วนะ ไม่ได้สมบูรณ์มากนะครับ ผมก็เอาไปล้าง ก่อนนะ อย่าพึ่งอะไรมาเลยนะครับ เพราะบางทีพวกนี้เป็นไม้เก็บมานะครับ ไม้เก็บมันก็จะมีแบบ ทั้งพวก สิ่งสกปรกมีทั้งรา มีทั้งอะไรนะครับ ก็ ควรจะเอาไปล้างก่อนนะครับ เพื่อนผมนี่เขาล้างโอโซนเลยด้วยนะ ก็เราก็ใช้แก้วนะครับ แล้วก็ อันดับหนึ่งเลยนะ ใช้แก้ว แล้วเราก็เอาสเปกนัมมอส สเปกนัมมอสนี่ผมเอาไปแช่น้ำมาหลายวันแล้ว เพราะว่าลืมทำ ตอนแช่สเปกนัมในน้ำก็ผสมไอ้น้ำยาเมเนเดลนะครับ น้ำยาเร่งรากของญี่ปุ่นนะฮะ เข้าไปด้วย ก็ลองสเปกนัมมอส อันนี้สเปกนัมมอสนิวซีแลนด์นะ ไม่ได้ใช้สเปกนัมลาวนะครับ เพราะว่ารำคาญมันขึ้นมาเป็นสเปกนัมมอส มันแย่งน้ำต้นไม้นะฮะ ก็เลยใช้เป็นของนิวซีแลนด์ มันอบมาเรียบร้อยแล้วนะครับฆ่าเชื้อ แล้วเราก็ ใส่ไป มาโคเดตชุดนี้ ก็เอาสเปกนัมนะครับ คุมรากเขาไว้ อย่างนี้นะฮะ ไม่ยากอะไร แล้วเราก็ปิดฝานะครับ นานๆทีเราค่อยมาพ่นน้ำให้เขานะครับ ไม่ต้องพ่นบ่อยมากนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นจากสเปกนัมอยู่แล้ว เดี๋ยวขอ ต้องกดกับพื้นมันจะได้ปิดง่ายหน่อยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วนะ ไม่ต้องไปรุนแรงอะไรมากมายนะครับ ก็แค่เอาโปะๆกบๆรากเขาไว้ก็พอ เดี๋ยวเขาไอ้นี่เองนะฮะ เดี๋ยวเขาก็ขยายเองนะครับ ไม่อะไรมากมาย เดี๋ยวมาลองกับพวกว่านน้ำทองนะครับ รูดิเซียดิคอลเลอร์ เมื่อกี้เป็นมาโคเดตเพโทล่านะครับ อันนี้รูดิเซียดิคอลเลอร์ แต่เป็นสีเขียวนะครับ ไม่ได้เป็นสีน้ำตาลเหมือนที่ขายกันทั่วไปก็ทำมาอย่างนี้ อันนี้ผมมีเศษต้นลูกติดมาด้วย ก็โยนลงไปด้วยกันเลยนะครับ พวกรูดิเซีย พวกว่านน้ำทอง พวกเนี้ย จริงๆมันเลี้ยงโอเพนก็ได้นะ แต่ว่าพอดีแถวบ้านผมมันร้อน มันอยู่ในเมืองมันร้อนๆ มันเจอไอร้อนตึกปูนอะไรเงี้ย ก็เลยเลี้ยงในแก้วแล้วก็เลี้ยงในห้องแอร์ดีกว่า เพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากนะฮะ สเปกนัมอันนี้พอดีไม่ได้ใส่เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวมันสูง เดี๋ยวตอนมันโตแล้วมันก็สูงน่าดูเหมือนกัน ก็เลยแค่นี้ก่อนละกัน พอดียังไม่มีตู้ให้เขาต่างหากนะครับ ก็เลยต้องเลี้ยงเก็บไว้ในแก้วกันก่อน อันนี้เราจะเก็บนกคุ้มไฟกันนะครับ ไอ้สเปกนัมลาวมันฟื้นเป็นสเปกนัมเร็วเกินไปนะ เราก็เลยไม่เอาแล้ว นกคุ้มไฟนี่ได้มาต้นใหญ่มากเลย มันสูงซะจนปิดเลยล่ะ จะปิดลงไหมเนี่ยยัง เกือบปิดฝาไม่ลงนะเนี่ย นกคุ้มไฟใหญ่มาก อันนี้นกคุ้มไฟป่ะเนี่ย เอ๊ะ ไม่ใช่สิ อันนี้น่าจะ จิวเวลธรรมดามั้งครับ มันมีลายนะ ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันไอ้พวกตระกูลเนี้ย จริงพวกนี้เลี้ยง Open Air ได้นะครับ แต่พอดีแถวบ้าน หอยทากระบาด ก็เลยเลี้ยงไว้ในบ้านดีกว่า ก็ก่อน คือมันร้อนด้วยแล้วก็หอยทากระบาด ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวเรียกหอยเลยนะ พวกว่านน้ำพวกตระกูล jewel orchid ทั้งหลายเนี่ย เป็นตัวเรียกหอยเลย หอยไม่รู้มันมาจากไหน มันได้กลิ่นหรือมันอะไรก็ไม่รู้มันปุ๊บมาปุ๊บคืนเดียวนะ มันกินจนเหลือแต่ตอเลยนะ ไม่หอยก็หนูเนี่ยแหละ น่ากลัวมาก ต้นนี้มีดอกด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะโอเคไหม แต่ว่า ไม่รู้จะบานในนี้ไหม เพียงแต่เมื่อก่อนเลี้ยงในตู้แบบเทอราเรียมก็บานดีอยู่นะดอกอะ่ะ อันนี้แช่แมนเดลมานะฮะ ก็แค่นี้พอละ ไม่ใช้วัสดุปลูกอย่างอื่นทำไมอะหรอ เพราะว่าเท่าที่ลองมานะ รู้สึกอย่างอื่นมันจะพอมาอบอย่างเงี้ย มันจะราขึ้นนะครับ ก็เลยไม่ใช้นะครับ ก็จะใช้เป็นสเปกนัมนะครับ แล้วก็ชอบนิวซีแลนด์มากกว่าของลาวนะครับ ของลาวนี่เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นสเปกนัมแบบเป็นๆแล้วอะแล้วมันก็แย่งน้ำต้นไม้นะครับ ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ใช้นิวซีแลนด์ดีกว่า สะอาดปลอดภัยนะครับ อันนี้เราปลูกว่านนางตัดแล้วกัน อันนี้ว่านนางตัดนะครับ โอ้ยมันใหญ่เกินอะใบมันใหญ่เกิน <laughs> อยู่ได้แค่ชั่วคราวนะเนี่ย มันอยู่ไอ้นานไม่ได้ มันไม่มีที่ เดี๋ยวต้องรีบทำตู้เทอราเรียมให้เขาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นแย่แน่ๆเลย ก็อัดกันไปก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ มันไม่มีที่จริงๆนะฮะว่านนางตัดนะครับ อันนี้เลี้ยงไฟโซเลตมาใบสีชมพูสวยมาก ไม่ได้โฆษณานะ มันเลี้ยงแล้วมันเป็นจริงๆ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาพวกสาวสนมมาใส่นะครับ สาวสนม สาวสนมนี่ เลี้ยงโดนไฟมากมันก็ไม่ค่อยชอบนะ มันเลี้ยงในแก้วอ่ะโตสวยมากเลย เดี๋ยวจะเอาให้รุ่นที่เลี้ยงแก้วมาให้ดู เดี๋ยวตอนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวจะเอารุ่นที่เลี้ยงแก้วมาให้ดู ว่ามันสวยมากเลย งงเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บไม้ลงกระป๋องให้หมดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชัน ที่สะสมไว้นะ โอเค อันนี้จะเอาคอลเลกชันมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นมาโคเดสต้นที่ออกดอกนะครับ เนี่ยดอกยาวมากเลย เนี่ย เดี๋ยวขอจับให้มันชัดๆหน่อยนะ โฟกัสไหมเนี่ย โฟกัสยากเหมือนกันนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นต้นที่สมบูรณ์นะครับ ลายก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ออกดอก ช่อใหญ่มากอะ แต่ เนี่ยมันเอ็นเลยอะมันไม่ไหวแล้ว กำลังคิดว่าจะตัดดอกทิ้งแล้ว เพราะว่า มันพาให้ต้นนี่มีโอกาสหักได้เลยนะครับ ก็อันนี้เอามาให้ดูกันละกันนะครับ ว่าถ้าเลี้ยงสมบูรณ์แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับเป็นช่วงคอลเลกชันก่อนหน้านะครับ ที่ เอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ สาวสนมนะครับ ก็โตได้ดีนะครับ อันนี้ใช้สเปกนัมลาวนะครับ มันก็จะโตขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ย จะมีสเปกนัมธรรมชาติขึ้นมานะ ถ้าเป็นสเปกนัมลาวนะฮะ มันก็มีต้นที่ตายนะครับ แล้วก็ต้นที่งอกขึ้นมาใหม่ เนาะ อันนี้สาวสนม ไม่ค่อยชอบไฟนะ เอามาเลี้ยงในถ้วยเนี่ยดูโตดีกว่าอยู่ในตู้อีก บางทีนะ อันนี้ต้นนี้งามเลย สวยเลย ดอกเหี่ยวไปแล้ว อันนี้เป็นว่านน้ำทองของไทยอีกพันนะครับ ชื่ออะไรไม่ค่อยแน่ใจ ก็โตดีอยู่นะครับ โตดีอยู่ในถ้วยอยู่ เนี่ยแตกต้นใหม่เนี่ยตัดมันโตจนมันคับแก้วนะ แล้วก็ตัดแล้วก็ปักลงไปใหม่รอบหนึ่งแล้วนะ เนี่ยมันพอเปิดออกมาปุ๊บนี่มันใส่เข้าไปยากเลย เพราะมันเริ่มใหญ่ ต้องหาที่ ที่มันใหญ่กว่านี้แล้ว ก็ไม้ชื้นไม่ได้เลี้ยงยากนะครับ ก็ถ้าได้มาก็เก็บแบบที่ผมลองเก็บดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ช่วงแรกๆ ถ้ายังไม่มีตู้เทอราเรียม หรือ ยังไม่กล้าออกไป outdoor นะครับ เพราะบางตัวอย่าง มาโคเดตอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีสวนมีต้นไม้ร่มรื่น อะไรแถวบ้านนะครับ ถ้าเป็นปูนร้อนๆแบบนี้ผมว่าตายแน่นอนนะครับ ก็น่าจะต้องเลี้ยงในตู้เทอราเรียมหรือไม่ก็ในแก้วดีกว่านะครับ แต่ถ้าบ้านแบบ ร่มเย็นมีต้นไม้ใหญ่มีความชุ่มชื้นอะไรเงี้ย ก็เลี้ยง outdoor ก็ยังพอไหวอยู่นะฮะ แต่หน้านี้ก็เสียวๆเหมือนกันเพราะว่า ปีนี้ร้อนจัดมากเลยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านมาลองเลี้ยงไม้ชื้นกันดูนะครับ มันก็ไม่ได้ดูแลอะไรยากเย็นอะไรนะครับ แค่ล้างดีๆนะครับ แล้วก็เตรียมวัสดุปลูกดีๆนะฮะ แล้วก็ เลี้ยงไว้ในแก้วอย่างเงี้ย มันก็โตได้นะครับ อันนี้แทบไม่ได้พ่นน้ำเลยนะ อาศัยว่ามันตอนที่เราแช่เนี่ย สเปกนัมมันชื้นนะครับ แต่ก็มีเปิดมาพ่นบ้างบางทีนะครับ แล้วก็เปิดมาตัดแต่งบ้างนะครับ แล้วก็พอตัดออกอาจจะไปปักในแก้วใหม่ก็ได้ หรือว่าปักข้างๆกันก็ได้ให้มันแน่นๆ แต่ว่า เอาจริงไปเอาแก้วใหม่มาดีกว่า เพราะว่า มันแน่นมากไปมันก็ไม่ค่อยดีนะครับ ก็เดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาทำตู้เทอราเรียมกันนะครับ อันนี้เราก็เก็บไม้กันก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อยากให้ทุกคนมาสนุกกับเทอราเรียมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ